สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 22 แล้วนะคะ เต้าเจี้ยวยังอยู่ที่ยางยืดชีวิตพิชิตโรคเส้นนี้เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ใส่กระโปรงก็ออกกำลังกายได้ค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านลดเอวนะคะ ตรงบริเวณนี้ค่ะลำตัวด้านข้างนะคะสำหรับคนที่ต้องการลดพุง นะคะกล้ามเนื้อหน้าท้องด้านหน้านะคะ กลับไปดูที่คลิปที่ 7 ที่ 8 เป็นหลักนะคะ วิธีการนะคะสำหรับคลิปที่ 22 นะคะ ขอให้เอายางนะคะ มาเหยียบที่ปลายเท้าด้านหนึ่งนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็จับยางแบบนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วค่อยๆเอียงตัวไปด้านตรงข้ามนะคะ ใช้ลำตัวนะคะ ดึงยางนะคะ อย่าใช้แขนดึงยางนะคะ แขนเหมือนเดิมนะคะ ลักษณะแบบนี้ค่ะ ช้าๆนะคะ ค่อยๆทำนะคะ เอียงตัวไปด้านตรงข้ามค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ ขอให้ทำท่าละ 8-20 ครั้งนะคะ ถ้าอยากลดเอวมากๆ ก็ทำสักวันละ 3 เซตนะคะ นี้นะคะ ลองสลับทำอีกด้านนี้นะคะ จับยางแบบนี้นะคะ ยางจะได้ไม่ลื่นนะคะ ค่อยๆเอียงตัวแบบนี้ค่ะ นะคะ เอียงตัวไปด้านตรงข้าม นะคะ ใช้ลำตัวดึงยาง ไม่ใช้แขนดึงยางนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 22 แล้วนะคะ คลิปที่ 22 23 24 จะเน้นการลดเอวนะคะ หรือลำตัวด้านข้างนะคะ ถ้าอยากรู้วิธีการถักยางก็กลับไปดูที่คลิปที่ 1 นะคะ ยางนี่เส้นถูกมากเลยนะคะ ต้นทุนไม่ถึง 10 บาทนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ แล้วก็ติดตามชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะ แล้วเจอกันค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดี